ปลาตัวใหญ่มากเลยอะ
โยนนะเดี๋ยวเดี๋ยวยายโยนไกลๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โยนหนึ่งก็ นี่
ขนมมัน ขนมปังมันลอยไปไกลให้สูงได้เหรอ
ใช่ขนมปังมันลอยไปไกลได้ อ้าว
ใครใครอะอะไร อะไรจ้ะ
อ้าว อ่า
โอ้โห สไลด์สไลด์
มากระแลมากิน
อ่าปลาตัวใหญ่
โอ้โหตามดูปลาเต็มเลยน่ะ
อ้าวให้ปลาให้ปลาตรงใกล้ๆก็ได้ลูกปลามาใกล้ๆเนี่ย ใกล้ๆก็ได้ไม่ต้องโยนไกลเออ
มันต้องลอยไกลได้เหรอ
ค่ะ
จับไม่ได้ ขอไปบุกแล้วโอ้ย โอ้ยดูดิโอ้ยมันลอกอ่ะ โอ้ยเลยอ่ะ